ฮะสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนๆสวัสดีครับผมมาเมื่อนี้ผู้ใดอยากมาไอ้ร่วมธุรกิจกับโอชานิเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อครับมามื้อนี้สิพามาร่วมใครอยากร่วมธุรกิจนะครับมาธุรกิจมืดนะครับกับโอชานินะครับผมมาเด้อครับเด้ออ่ะพี่น้องพวงฝ่ายเฮาเพื่อนเพื่อนๆอ่าชาวเลี้ยวชาวขี้เตือเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็โอชานิก็ทำธุรกิจนะครับส่วนตัวเด้อครับเด้อมื้อนี้ มื้อนี้โอชานิทำธุรกิจส่วนตัวผู้ใดอยากไอ้ เข้ามาร่วมทุนรวมหยังก็ อ่ายินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆชาวเลี้ยวนะครับเด้อมื้อนี้เด้อครับเด้อก็เป็นธุรกิจมืดครับของโอชานิทำธุรกิจมืดนะครับนะครับอ่ามื้อนี้ก็เชิญพี่ส่วนพี่ส่วนน้องมาเบิ่งธุรกิจนะครับเด้อเพื่อผู้ใดอยากสนใจอยากเฮ็ดนำนะครับอยากร่วมธุรกิจกับโอชานิเด้อครับเด้อครับเอ่อโอชานิก็อยากเชิญครับนี่นะครับนี่นะครับธุรกิจโอชานิครับ นี่ครับอ่านี่นะครับ เอ่อธุรกิจของโอชานินะครับเอ่อคือนี่นะครับเดี๋ยวกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่ะมานะครับเด้อนะครับอ่าธุรกิจธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับเออเป็นคนโอชานิเป็นคนที่เอาถ่านนะครับกำลังกำลังอบถ่านนะครับกำลัง เอ่ออบถ่านอบถ่านขายอยู่นะครับอ่านี่ครับเตาอบถ่านโอชานินะครับนี่นะครับอ่ากำลังไอ้ทดลองอยู่ครับในช่วงทดลองงานครับว่ากี่ทรงผลแล้วครับทางต่างแดนผลแล้วครับเออกำลังไปติดต่อแถวเอ่อนอร์เวย์อเมริกานะครับเออว่าถ่านเราจะขายดีไหมนะครับเออก็ลองลองดูนะครับใครอยากร่วมสนใจกับ ธุรกิจโอชานิได้นะครับมามาใครอยากเชิญเชิญนะครับเด้อเชิญเชิญทุกคนครับอืมมา มาลองไอ้ เบิ้งครับธุรกิจใหม่ครับธุรกิจใหม่โอชานิมือนี้ลองเบิ้งครับใครสนใจนะครับท่านใดสนใจก็ เรียนเชิญนะครับเด้อนะครับนะครับอ่าเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับอ่าธุรกิจโอชานินะครับนู่นบ่ดังจังได้ครับคุณนะโอชานิบ่ดังได้ได้คุณบึ้มบึ้มอยู่คุณครับ นะครับ คนดังครับคนดังต้องแต่งตัวไอ้ ดูดีแน่ครับมื้อนี้แต่งตัวดูดีแน่กันหนาก็สดๆนะครับเออโอชานี่กันหนาสดๆนะครับ เด้อมา มื้อนี้ก็เช่ <coughs> พาพี่พาน้องมานะครับ มาเบิ่งกัน อันนี้ครับนี่นะครับเอ่อธุรกิจมืดนะครับ ธุรกิจมืดของโอชานินะครับ <laughs> ว่าซาด อ่ะเด้อครับเด้อเดี๋ยวกันมื้อนี้ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับที่เอ่อติดตามรับชมธุรกิจมืดของโอชานินะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ